สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาววันอังคารประจำเดือนมิถุนายน 2568 กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาววันอังคารสบายดีไหมเอ่ยเดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกันดีกว่าเนาะ ขอไพ่10ใบให้กับชาววันอังคารด้วยค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็น2 part นะคนโสดกับคนมีคู่เดี๋ยวเรามา ดูคนโสดกันก่อน ชาววันอังคาร คนโสดเหมือนช่วงนี้ คือเหมือนไม่ได้โสดจริงนะคนคุยเยอะมากนะ แล้วคุณก็ยังไม่เลือกสักคนเพราะคุณมองว่า ช่วงนี้เหมือนคุณเน้นทำงานหนักนะ เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะ คือเรื่องของเรื่องคือคุณเป็นคนชอบเงิน นะแต่ใครๆก็ชอบเงินนะ คือคุณมีความสุขมากกับตัวเลขในบัญชีที่มันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน นะส่วนคนคุยคุณก็คุยไปเรื่อยๆนะ คุยคือคนคุยเยอะมากนะแต่คุณก็ยังไม่ได้เลือกใครเลยอะนะก็คือมองว่า ก็คุยเผื่อเลือกไว้อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าถามว่ามีใครสนใจจริงๆไหมยังไม่มีนะ แต่ดูจากหน้าไพ่ก็มีคนจริงจังกับคุณอยู่เหมือนกันนะแล้วคุณก็มองอยู่แต่ว่า ก็คือยังไม่เลือกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนเหล่านั้นเขาคิดอย่างไรกับคุณนะ ขอไพ่5ใบให้กับคนโสดชาววันอังคารด้วยค่ะ ดูจากหน้าไพ่นะ คือ คนคุยของคุณเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ยอมเลือกใครนะ แล้วก็ดูแบบ เป็นคนเข้าหาเยอะ แล้วดูเจ้าชู้นิดๆนะ แต่ว่าคือ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีแผลใจมาก่อนนะ คุณก็เลยยังไม่คิดที่จะเลือกใครนะ เพราะว่า คุณมองว่าของแบบเนี้ยคือ ถ้าคุณเลือกแล้วอะคือคุณเลือกเลยไง แล้วก็แบบอยากจะให้อยู่ไปนานๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอยากจะเลือกคนดีๆสักคน นะ แต่ว่าคือตอนนี้ยังไม่มีใครดีถูกใจคุณนั่นเองนะ ดูจากหน้าไพ่คือคุณแบบ ถ้าเลือกก็ขอดีไปเลยละกัน แต่ตอนนี้ คือคุณก็ดูไปก่อนว่าถ้าใครดีก็เลือกคนนั้น อารมณ์ประมาณนี้นะ แต่ว่าดูจากหน้าไพ่คือคนคุยคุณอะแต่ละคนอะเขามองคุณว่าคุณค่อนข้างเจ้าชู้นะ แล้วก็ ไม่ยอมเลือกใครสักทีนะ เรื่องของเรื่องยังไม่มีคนถูกใจแหละ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนโสดจะมีคนที่ถูกใจคุณเข้ามาบ้างไหมนะ มองว่าอย่างนะ ยังไม่มีใครที่ถูกใจคุณเข้ามา แล้วลึกๆแล้วเหมือนคุณรอคนเก่าหรือเปล่านะคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดคนที่ทำให้คุณเสียใจนะ คือคุณจะรอทำไม นะดูแล้วแบบถ้า จะขนาดนั้นก็ move on หาคนใหม่ไปดีกว่านะ แต่บางคนเขาก็แบบรักมากอะเนาะ แต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งอะเราจะรักตัวเองมากกว่านะ พอรักตัวเองมากแล้วมันจะไม่ ยอมทุ่มเทให้กับคนที่มาทำให้เราเสียเวลาชีวิตอะ โอเค ขอให้5ใบให้กับชาววันอังคารด้วยค่ะว่าสุดท้ายแล้วคุณเป็นคนมีคู่หรือเปล่านะ ดูจากหน้าไพ่คือคุณเป็นคนมีคู่นะแล้วก็เป็นคนที่ จะมีคู่ที่ดีนะที่เพียบพร้อมทุกอย่าง แล้วก็ จะมีครอบครัวที่ดีและมีความสุขแต่ถามว่า เขาเข้ามาแล้วหรือยังยังนะ ต้องรออีกสักระยะหนึ่งเลยนะกว่าเขาจะเข้ามาคู่ของคุณ ช่วงนี้ก็เป็นโสดลาลาไปก่อนเนาะ โอเคจบลงไปแล้วนะสำหรับ part คนโสดเดี๋ยวต่อไปเป็นของคนมีคู่นะคะ เอาล่ะต่อไปเป็นของคนมีคู่เนาะขอไพ่10ใบให้กับคนมีคู่ชาววันอังคารด้วยค่ะ ช่วงนี้คู่ชาววันอังคาร คนมีคู่ชาววันอังคารอยู่ในโหมดเก็บเนื้อเก็บตัวเนาะ บางท่าน <coughs> พยายาม balance ชีวิตและการทำงานนะ ชีวิตส่วนตัวชีวิตคู่คือพยายาม balance ให้มันดีนะ บางคนเขาก็อยากออกไปสวนเสเฮฮากับเพื่อน แต่ก็คือต้อง balance ชีวิตให้มันดีๆ เพื่อไม่ให้ชีวิตคู่พัง บางคู่ทั้งต่างทำงานกันเหน็ดเหนื่อยนะ ก็อยากจะ พักผ่อนนะ ไปพักผ่อนวันหยุดยาวนะ บางท่านมีเหตุของอาหารการแต่สุดท้าย แล้วจะกลับมาคืนดีกันนะ ถ้าบางท่าน บางคู่นะ คือจะมีเหตุให้แบบ เรื่องบ้านเล็กบ้านน้อยเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเขาจะเลือกคนที่ถูกต้องนะ <coughs> คุณ ก็ พยายามนิ่งๆไว้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เขาคิดยังไงกับคุณเนาะ ขอไพ่5ใบให้กับชาววันอังคารด้วยค่ะ <coughs> เขาคิดอย่างไรกับคุณ คือบางท่านที่มีเหตุระหองระแหงกัน เพราะว่า อีกฝ่ายไปมีคนอื่น ถ้าเคลียร์กันไม่ได้คือจะจบกันเลยนะ เพราะว่าคืออีกฝ่ายเหมือนอยากจะจบ และคุณเองก็อยากจะจบด้วยเช่นกัน นะ แต่บางท่านก็สามารถเคลียร์กันได้นะ คือถามว่าเขาคิดยังไงคือดูโดยรวมแล้วคือเขาคิดว่า คุณน่ะเป็นเพื่อนที่ เขารู้จักกันมานานนะใจจริงเขาไม่ได้อยากจากไปไหนหรอกแต่ว่าถ้ามันมีเหตุให้ต้องจบก็ต้องจบแต่ถ้าบางคนเคลียร์ได้ก็คือเคลียร์ไปแต่จะยังมีความหวาดระแวงอยู่ในใจอยู่ นะ ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรสำหรับการให้อภัยนะ โอเค ขอไพ่5ใบให้กับชาววันอังคารมาดูกันว่า สำหรับเคสที่หนักเนาะ จะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้เนาะ โอเค ถ้าเคสที่หนักมากๆนะจะมีการจบกันนะ คือไม่จบเรื่องนะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็คือจบความสัมพันธ์กันไปเลยแล้วต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิต นะ <coughs> เพราะมันก็มาถึงจุดอิ่มตัวแล้วสำหรับบางท่านนะสำหรับบางคู่นะ โอเค และสำหรับบางคู่ที่ยังเคลียร์ได้นะ จะมีเหตุการณ์อย่างไรต่อไปนะ ดูวันอังคารค่อนข้างหนักเนาะ <coughs> อันนี้คือเราดูตามหน้าไพ่นะ ตามไพ่ที่จับได้นะคะ ซึ่งอาจจะไปตรง กับของใครบ้างอันนี้ก็ไม่ทราบเนาะ โอเค สำหรับท่านที่เคลียร์ได้จะมีการให้อภัยกันแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าถามว่าเขาหยุดไหมเขาก็ไม่หยุดนะ คือคุณก็ต้องทำใจไว้แล้วว่าเขาก็เป็นอย่างนี้แหละนะเขาก็จะไปของเขาเรื่อยๆแต่คุณจะนิ่งได้มากขึ้นและทำใจได้มากขึ้นนั่นเองนะโอเคจบลงไปแล้วเนาะสำหรับดวงความรักของชาววันอังคาร ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ด่วนค่ะคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ